เจ้าจอร์จปลาหวั่นไปหมดเลยครับ เมื่อกี้วิ่งลงไปตัวใหญ่ๆงั้นเลยอะหลายตัวเลย สวยละ วิ่งลงไป อุ้ยกัดไม่โดน มันมีปลานะครับ หวั่นเลยอะ ตอนที่ผมเดินมาทีแรกวิ่งออกไปบานเลยเสียดายมาก บอกเขาลงไปหมดแล้ว ตอนแรกหวั่นอะตอนนี้ ไปน้ำหมดแล้วเขาไม่รู้น่ะ หายไปหมดเลย โอ้เสียดายเลยเนี่ย เอาสักตัวอย่างดีครับ เยี่ยมยับหน่อย กัดลูกปลาได้ปลา อะไรวะ กัดดิ ตัวไม่โตหรือเปล่า เอา งามไส้ ติดนะติดสาย ไปติดสายรอบเขา นะ ผมจะเอาให้ได้สักตัวนะครับ ทำท่าจะกัดอยู่ด้วย วันๆนะ เอาจนได้ กระโดดกัดเลยนะครับยังโหด เอาจนได้ ไงล่ะ ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์สวยนะครับ ผมบอกแล้วว่ามันมีปลานะครับ ปลามันอ๋อวิ่งอยู่ไซส์สวยนะครับกระโดดกัดเลยมันแบบฟบ คือการลากหมายแบบนี้คือ ลากแบบเขย่านะครับกระดึกกระดึกมานะครับไม่ต้องเน้น action นะครับ เดี๋ยวมันกัดเองนะครับ ถ้าเราตีกอตีกอก็โอกาสจะกัดยากมาก น้ำมันน้อยนะครับนี่ในเรื่องเลย ไม่รู้ว่าจะมีตัวอีกป่ะนะ ก็ตีอยู่พักใหญ่นะครับมันพื้นที่มันต้อง ปานีตหน่อยค่อยๆตีนะครับ แต่รู้ว่ามันมีปลาอยู่นะครับ แต่ไม่คิดว่ามันจะมีไซส์ใหญ่แบบนี้ด้วย น่าจะมีอีกนะครับเห็นกันลูกปลาในปลาเนี่ย พอดีน้ำมันไหลครับปลาก็วิ่งขึ้นมา ไซส์งามๆนะครับ งัดบินครับเม่นยางแคะนะครับ ลองดูนะครับไม่ผิดหวังครับผม สกิดเป็นติดครับผม สุดยอด ถ้ามีก็ถือว่าโชคดีไปอีกนะครับ กัดมาหนึ่งหน่วยนะครับ แล้วก็ไซส์แบบ ไซส์ไม่น่าเกลียดครับไซส์กำลังเลยครับ นะอีต่อ มันต้องตีให้ตรงระหว่างตรงกลางเลยครับ จะได้ลุ้นหน่อยเฮ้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 ย มีขยับน้ำอีกนะครับ มีขยับน้ำอยู่ตรงกลางๆนั่นแหละ กระดึกกระดึกกระดึก เดี๋ยวมันต้องมีไซส์งามๆนะครับออกมาอีก กัด อยู่ป่ะ อยู่ป่ะเนี่ย โอ้ยไม่ได้ไอ้นั่นนะครับ ว่าจะคลายกล้องไม่ได้คลายไม่ทันนะครับซูมออกไม่ทันเพราะว่า ผมไม่มั่นใจว่ามันอยู่ไม่อยู่อ่ะ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ ไซส์พอๆกันเลย ไม่ต้องเก็บนะครับ ตีต่อ เอาแล้วสิเอาแล้วสิ เห็นป่ะครับช่องเล็กๆนะครับคือถ้ามองผ่านก็บางทีก็ไม่ได้ตีนะครับแบบ ใครไม่คิดว่ามันจะมีปลาคือ แล้วหมายน้ำมันน้อยๆครับ ดีขับรถผ่านแล้วเห็นมันเป็นช่องแบบนะครับคือผมอย่างชอบเลยนะครับ ได้ลุ้นนะสองตัวแล้วหมายเดียวเลยเนี่ย ช่องเล็กเองนะครับเนี่ยครับ ช่องน้อยๆนะครับ ปลาทูครับผม ตัวนี้ส่งนานมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไม่อยู่อ่ะ คือเห็นมันกัดไปแล้วล่ะแล้วสายมันวิ่งไปปุ๊บแล้วมันหยุดอ่ะผมก็ ลองเขย่าแล้วมันวิ่งอีกผมก็เลยวัดเลยไม่ได้ คลายกล้องเลยนะครับ นี่ครับส่งนานนะครับ ถ้าส่งนานก็จะเป็นอาการแบบนี้ครับลงคอเลยครับลึกมาก เม่นแคะนะครับ ลุยใหม่ลบครับใช้งานดีนะครับลองดูนะครับ ไม่ผิดหวังครับผม สองตัวแล้วอ่ะก็มันปลาเนี่ยผมสันนิษฐานนะมันต้องอยู่ในป่าแหละแต่ว่ามันออกมาเรื่อยๆไง ถ้าตีไปย้ำๆก็อาจจะมีได้นะครับ สองตัวผ่านไปกับเม่นยางแคะนะครับโอเคครับผมรู้เรื่อง จอครับผม